สวัสดีทุกคน เราคือแนทเองนะ หรือว่าทุกคนจะเรียกเราในชื่อ สิบหก กันยานะคะ เพราะว่ามันเป็นนามปากกาของเรานี่แหละ วันเนี้ยคือเราอะอยากจะแบบว่าเริ่มต้นคลิปใหม่ด้วยคลิปที่มันแบบมีสาระนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสีน้ำนั่นเอง สีน้ำเนี่ยเป็นสีที่เราชอบมาก แบบชอบมากๆ หลายๆคนที่ติดตามเรามาก่อนก็จะรู้อยู่แล้วว่าสีน้ำเนี่ยแทบจะเป็นงานที่แบบเหมือนโชว์เอกลักษณ์ของเราได้มากที่สุดแล้วอะเนาะ แล้วเราก็เลยอยากจะมาแบบอธิบายเรื่องของที่มาและความหมายแล้วก็จุดเด่นแบบง่ายๆ ง่ายๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ยโอเคเราก็จะมาเริ่มกันในเรื่องของที่มาก่อน ที่มาของสีน้ำเนี่ยคือมันมีมานานมากๆแล้ว จะว่าตั้งแต่สมัยมนุษย์ถ้ำเลยก็ว่าได้ แต่ถามว่าทำไมถึงมันเริ่มตั้งแต่มนุษย์ถ้ำเนี่ยง่ายๆเลยก็คือมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันหาง่ายอะ เออมันก็แค่แบบสมมุตินะ เจอแหล่งน้ำอย่างต่อมาเราจะพูดถึงลักษณะของสีน้ำกันนะ สีน้ำเนี่ยมันมันมีลักษณะใสเป็นจุดเด่น อ่า ความใส ความแบบ ความที่สีน้ำเวลาระบายเสร็จแล้วอะ มันจะยังทิ้งความชุ่มชื่นของน้ำอยู่ เออ แล้วก็ความสดใสของตัวสีเนี่ย นั่นแหละคือจุดเด่นของสีน้ำ สีน้ำเนี่ยเกิดจากการที่นำผงสีหรือพิกเมนต์เนี่ยผสมกับกัมอาราบิก ซึ่งกัมอาราบิกเนี่ยมันเป็นยางไม้ที่มาจากต้นของอาคาเซีย ซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นกาวช่วยยึดติดตัวผงสีอะกับวัตถุหรือว่ากระดาษหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการวาดลงนั่นเอง สุดท้ายสีน้ำเนี่ยเป็นสีที่ต้องใช้น้ำในการทำละลายนั่นเองนะ สีน้ำจะไม่นิยมใช้สีขาวในการผสมให้อ่อน แล้วก็ไม่นิยมใช้สีดำผสมเพื่อให้เข้มด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันจะทำให้คุณสมบัติความใสเนี่ยมันลดลงมากๆเลย แล้วก็ความสดใสก็ลดลงไปด้วย ทำให้เวลาถ้าเกิดอยากจะลงสีอ่อนเนี่ยจะให้ใช้น้ำผสมให้สีมันจางลง ส่วนให้สีเข้มขึ้นเนี่ยจะใช้เป็นสีคู่ตรงข้ามของสีนั้นๆที่เรากำลังใช้อยู่ในการผสมเพื่อให้ความสดใสเนี่ยมันไม่ลดลงมากเกินไป ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งของสีน้ำนะ สีน้ำเนี่ยเป็นสีที่แก้ไขยากมาก เพราะว่าไม่สามารถเอาสีใดสีหนึ่งน่ะลงทับเพื่อแก้ไขงานได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทับกันบ่อยๆ มันจะทำให้สีขุ่นแล้วก็เป็นเน่าได้นะ ลองสังเกตดูจากข้างบนที่เราวาดทับกับข้างล่างที่เราแบบว่าใช้เทคนิค wet on wet อีกทีหนึ่ง นอกจากนั้นเนี่ย เอ่อ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของสีน้ำเนี่ยก็คือเขาจะมีความชุ่มอยู่ตลอดเวลาใช่ปะ ก็คือสีมันจะมีความเหลวไม่เหมือนกับสีชนิดอื่นที่อาจจะเป็นแบบเป็นชนิดแข็งหรือว่าเป็นแบบหนืดๆก็ว่าไป สีน้ำเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติรุกรามแล้วก็การยอมรับหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือมันมีคุณสมบัติการกระจายนั่นแหละ เออ ลองสังเกตดูจากการที่เราแตะสีลงบนพื้นที่ที่แบบว่ามันเปียกหรือว่าการค่อยๆเชื่อมสีเข้าด้วยกันอะ สีมันจะเกิดการกระจายเข้าหากัน อันนี้คือจุดเด่นของสีน้ำที่ไม่ว่าสีไหนๆก็เลียนแบบไม่ได้ยกเว้นสีหมึกนะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์วาดรูปสีน้ำที่เป็นแบบอุปกรณ์หลักแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะ ก็คืออันนี้จะเป็นอุปกรณ์หลักทั้งหมดที่เราใช้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ โดยมันก็จะมีกระดาษสีน้ำ มีสีน้ำ พู่กัน เอ่อ แล้วก็จานสี ผ้าเช็ด เทป แล้วก็เกรียง แต่ว่าอาจจะงงว่าเกรียงใช้ตอนไหนนะ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึง เริ่มต้นด้วยสีน้ำนะ สีน้ำเนี่ยคือมันจะมีขายอยู่หลากหลายแบบ อย่างแบบที่เรามีเนี่ยจะเป็นแบบที่เป็นหลอด อ่า เป็นสีน้ำแบบเป็นหลอดนะ ส่วนอีกแบบนึงเนี่ยคือเขาจะมีเป็นแพน แพนสีน้ำ เออ มันก็เป็นแพนที่แบบอัน อันเหลี่ยมๆเล็กๆแบบเนี้ย เออ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแผ่นใหญ่นะ แล้วก็จะมีแบบอันเล็ก เอ่อ ทางด้านซ้ายมือนะคะ เอาไว้บีบแบ่ง เออ แล้วก็เอาไปวางไว้ในกล่องอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน เพราะว่าบางคนก็เวลาใช้อะคือเขาต้องการความชุ่มชื้นของสี เขาจะเอาไปทั้งหลอดเลย แต่ว่าบางคนเนี่ยเวลาออกไปแบบว่าวาดนอกสถานที่อะ เรารู้สึกว่าการที่เราต้องพกไปเป็นหลอดเนี่ยมันลำบากใช่ไหม เราก็เลยแบบอาจจะบีบใส่จานสีน้ำหรือว่าบีบใส่แพนไป ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของพู่กันนะ พู่กันเนี่ยมันก็มีหลายแบบมากๆจริงๆนะ แต่ว่าถ้าสรุปเป็นสามแบบเนี่ยก็คือแบบแรกก็คือจะเป็นพู่กันแบบว่าขนสัตว์ แบบที่สองคือก็จะเป็นพู่กันแบบว่าขนสังเคราะห์ และสุดท้ายก็จะเป็นพู่กันแข็ง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวผ้า ตัวผ้าเนี่ยคือเอาไว้ซับสีหรือว่าเช็ดพู่กันให้แห้ง แต่จะใช้เป็นทิชชู่ก็ได้นะ อืม แล้วแต่คนสะดวก ซึ่งเอาจริงๆเราใช้ทิชชู่มากกว่า <laughs> ส่วนอันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะคะ อุปกรณ์เสริมเนี่ยก็คือไดร์เป่าผมนั่นเอง ถามว่าทำไมต้องใช้ไดร์เป่าผม เพราะว่าบางทีสีน้ำเนี่ยมันแห้งไม่ทันใจเรา เพราะว่ามันจะมีเทคนิคนึงที่เราจะต้องลงสีตอนที่สีมันแห้งแล้วด้วย เออ สีที่เป็นสีก่อนหน้านี้มันแห้งแล้ว เออ เราก็เลยต้องการใช้ไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าเพื่อให้สีมันแห้งเร็วขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของเกรียง เกรียงเนี่ยถามว่ามีไว้ทำไมปาดสีหรือเปล่า ก็ไม่นะ เราไม่ได้เอามาใช้ปาดสีนะคะ แต่ว่าเราเอามาเพื่อที่จะกรีดเอากาวที่ซีลด้านข้างของกระดาษอะที่มันเป็นแบบบล็อกอะ เออ เอาออก ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีนึงว่าทำไมเราถึงต้องใช้เกรียงกรีดยังไง เออ อันเนี้ยต่อไปเราจะเป็นพูดในเรื่องของกระดาษนะ กระดาษเนี่ย กระดาษก็ขอแค่ว่าเป็นกระดาษที่ใช้สำหรับงานสีน้ำก็พอ เขาจะเขียนว่า watercolor paper อะไรพวกนี้ ซึ่งกระดาษที่เอาไว้ใช้สำหรับสีน้ำเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติเฉพาะก็คือเขาจะอุ้มน้ำได้ดี มันจะไม่เหมือนกระดาษชนิดอื่นที่อาจจะอุ้มน้ำได้แต่ว่าได้ไม่มากเท่ากระดาษที่เขาทำมาเพื่อสีน้ำ ส่วนกระดาษสีน้ำเนี่ยมันจะมีหลายแบบ มันจะมีทั้งแบบเป็นเล่มเมื่อกี้ แล้วก็เป็นแบบบล็อก ซึ่งแบบ box เนี่ย เออ แบบ box ก็คือมันจะซีลกาวด้านข้างเอาไว้ เป็นการตรึงกระดาษไว้ให้แบบว่าตึงอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นกระดาษที่เป็นแผ่นอะ เราจะต้องใช้เทป เอ่อ ในการยึดขอบด้านข้างเพื่อไม่ให้กระดาษมันย่นมากเกินไปอะไรแบบนี้น่ะ จะเป็นเทปตัวเนี้ยนะคะ ในการยึดเพื่อไม่ให้กระดาษมันย่น สำหรับตัว box เนี่ย ทุกคนอาจจะงงว่า อ้าว ถ้ามันซีลรอบข้างเราจะเอาออกยังไง จริงๆแล้วมันจะมีเป็นบางจุดนะ ที่เขาจะไม่ได้ซีลเอาไว้อะ เพื่อที่เราจะได้แบบว่าใช้อุปกรณ์ของเราอะสอดเข้าไปแล้วก็ทำการดันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้เอากระดาษ แผ่นเนี้ยออกจากตัว box ได้ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ที่เราชอบใช้มากๆเลย แล้วก็จะพกไปวาดรูปนอกสถานที่หรือแม้แต่ในบ้านอยู่ตลอดเวลา ก็อันนี้ก็จะเป็นตัว dropper กับตัว Foggy นะ สำหรับตัว Foggy เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันช่วยอะไร ก็คือ Foggy เนี่ยเราจะใช้เมื่อตอนที่เราต้องการจะเริ่มระบายสีน้ำ ก่อนที่จะเริ่มระบายสีน้ำทุกครั้งเราจะใช้ Foggy เนี่ยฉีดพรมให้ทั่วกับจานสีน้ำก่อน Foggy เนี่ย เวลาฉีดน้ำลงไปแล้ว น้ำที่ ฉีดแล้วก็ลงไปโดนสีเนี่ย คือมันจะทำให้สีมันนุ่มขึ้น เวลาที่เราใช้พู่กันอะ เหมือนขูดสีหรือเขี่ยให้สีมันติดขึ้นมาที่พู่กันอะ มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าใช้แรงมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้พู่กันถูแรงๆที่สีอะ มันมีโอกาสที่จะทำให้ปลายพู่กันอะเสียด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชินที่จะใช้พู่กันในการถูให้สีมันขึ้นมา เราแนะนำว่าให้เป็นพู่กันที่แบบว่าไม่ได้ใช้งานจะดีกว่า อืม เราจะฉีดพรมทั่วแบบนี้เลยนะ แล้วก็ค่อยใช้พู่กันเนี่ยในการแบบว่า ขูดให้สีมันขึ้นมาอีกทีนึง ต่อไปจะเป็น dropper dropper เนี่ยเราเอาไว้เก็บน้ำสะอาด เอ่อ เก็บน้ำสะอาดเหมือนที่เราบอกอะว่าเราจะไม่ใช้น้ำตัวนี้เลยใน dropper เอาไว้ผสมกับตัวสีน้ำ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ น้ำที่มันขุ่นอะหรือเกิดการที่เราแบบว่าล้างสีไปแล้วอะ เออ มันจะทำให้ความสดใสของสีน้ำลดลงเหมือนที่เราบอกไปต้นคลิปเนาะ เรื่องแบบ อ่า ลักษณะของสีน้ำอะ ทำให้ถ้าเกิดเวลาเราจะผสมสีใหม่อะ เราจะใช้น้ำจาก dropper แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการล้างพู่กันอะ เราจะล้างพู่กันกับ ภาชนะที่เอาไว้ล้าง ตัวพู่กันเท่านั้น อันนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการทดสอบสีเวลาได้สีใหม่ของเราเองนะคะ ก็คือเราจะทำอยู่ประมาณ สาม อย่าง ก็คือทำ color chart ทำ swatch แล้วก็ทำทดสอบความทึบของสี นะคะ ซึ่ง ไอตัว color chart เนี่ยก็คือจำนวนสีมีเท่าไหร่ เราก็ต้องเขียนช่องไปให้หมดนะ อันนี้ด้วยความที่จำนวนสีมันน้อย มีแค่หกสีนะ เราก็เลยทำไว้แค่หกสีเท่านั้นนะคะ วิธีการก็คือเราจะตีตารางขึ้นมาให้เป็นขนาด หกคูณหก นะคะ ตามจำนวนสีที่เรามีนะ ทีนี้พอตีเป็น หกคูณหก แล้วเนี่ย เราก็ต้องตีแยกออกมาอีก เอ่อ แถวละหนึ่งช่อง ก็คือมีแถวด้านบนกับแถวด้านข้าง เลือกได้นะว่าจะให้เป็นแบบ จะเป็นด้านบนด้านล่างหรือว่า เป็นซ้ายเป็นขวา แต่ของเราเนี่ยจะเป็นด้านบนกับด้านซ้ายนะคะ ซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือการที่เราทดสอบด้วยการนำสีแต่ละสีเนี่ยมาผสมกัน ตารางจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราขึ้นให้ ในส่วนของตารางเนี่ยสามารถทำตามได้เลยนะคะ ก็คือมันจะเป็นพูดถึงสีด้านซ้ายมือ ที่มันมาจากสีที่เรามีนั่นแหละ แล้วก็ทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ตรงทางข้างบน เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการผสมสีเนี่ยก็คือเราจะผสมสีโดยที่ ช่องด้านบนเนี่ยจะต้องผสมลงมา เรื่อยๆตามช่องนับตามจำนวนช่องไป ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะผสมกับช่องที่ทางด้านขวา อ่า แล้วก็ผสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เห็นตามลูกศรที่เราชี้ให้ดูไหมคะ ใช่นั่นแหละก็คือหมายความว่าช่องไหนอ่ะมันจะเกิดจากการที่เราใช้สีไหนผสมสีไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำแบบเนี้ยให้ครบทุกช่องเลยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบตามภาพที่ทุกคนเห็นนั่นเอง วิธีการผสมแบบเนี้ยมันจะทำให้เรารู้ว่า สีที่เรามีเนี่ยสามารถสร้างเฉดสีได้กี่เฉด เออ เพราะว่า ในสีสีหนึ่งเนี่ยจะได้ผสมแทบจะทุกสีเลย เหมือนที่ทุกคนเห็นคือสีเหลืองเนี่ยก็จะได้ผสมทั้งสีเอ่อเหลืองส้มนะ แล้วก็สีทงทางชมพูโอเปร่า ตรงสีแดง สีน้ำเงินนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเฉดสีที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน ส่วนช่องที่เหลือว่างเอาไว้เนี่ย คือเราจะใช้เป็นเทคนิคอื่นก็ได้นะ หมายความว่าเราสามารถผสมให้เป็น wet on wet หรือว่าเราสามารถผสมให้มันจางลงก็ได้เพื่อจะได้รู้เฉด ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการดูว่าสีเนี่ยมันใสมากแค่ไหน สีสีน้ำเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นว่าสีน้ำจะต้องใสเสมอไปนะคะ คือมันสามารถทึบได้ เพราะว่าตัวพิกเมนต์เนี่ยมัน จากที่เขาสกัดได้มาเนี่ยคือมันสา-มันสามารถแบบแสดงออกในรูปแบบของสีที่ทึบได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วสีน้ำเนี่ยเขาจะเน้นความใส มันจะไม่ได้ทึบมาก จะไม่ได้ทึบถึงขั้นที่มองไม่เห็นสีพื้นหลังเลย เหมือนกับเอ่อรูปน้องแมว น้องหมีอะไรอย่างเงี้ยที่เราวาดเอาไว้นะคะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการ สวอช สีที่เราต้องการรู้ว่าตัวสีเนี่ย เอ่อ เวลาที่เราวาดให้มันมีความจาง จากการที่เราผสมน้ำไปแล้วเนี่ย เออ มัน มัน มันจะได้เป็นแบบไหน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าลองทดสอบกับทุกสีเลยจะดีมากๆเลยนะคะ แต่อันนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่า เวลาผสมเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบยังไงนะคะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของพู่กันนั่นเอง พู่กันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูว่าเรามีแบบไหนบ้าง สำหรับตัวพู่กันเนี่ยมันจะแยกออกเป็นสามแบบที่เราบอกนะคะ ก็คือสำหรับเรานะ ก็คือจะเป็น หนึ่ง พู่กันขนสัตว์ พู่กันขนสัตว์เนี่ยจะเกิดจากการที่นำขนสัตว์เนี่ยมาทำเป็นขนพู่กันนะคะ พู่กันขนสัตว์จะดีตรงที่ว่าอุ้มน้ำได้เยอะมากๆ แล้วก็สามารถวาดได้หลากหลายขนาดนะคะ ต่อไปจะเป็นพู่กันขนสังเคราะห์ พู่กันขนสังเคราะห์เนี่ยมัน มันจะดีตรงที่ว่ามันแรงสปริงตัวเนี่ยจะดีกว่า แล้วก็มีหลากหลายขนาดนะคะ แต่บางทีเขาก็จะเอาพู่กันขนสัตว์กับขนสังเคราะห์มาผสมกันก็มีนะ แต่น้อยมากที่จะได้เห็นนะคะ เวลาดูพู่กันเนี่ย เราจะดูพู่กันที่ในจุดที่แบบว่าเรื่องของการสปริงตัวนะ แต่จริงๆจะมีเยอะมีน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคลนะคะ สำหรับเราเนี่ยเราชอบให้มีแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน อืม ประมาณเนี้ย สำหรับพู่กันขนสัตว์เหมือนที่เราบอกคือแรงสปริงตัวเขาจะน้อย แต่สำหรับตัวเนี้ยพู่กันขนสังเคราะห์แรงสปริงตัวเขาจะเยอะ สังเกตจากการที่เราใช้นิ้วในการดันนะ ลองสังเกตดูว่าขนน่ะเวลามันเปียกนิดนึงอะไรเงี้ย มันจะไม่กลับมาอยู่ทรงเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพู่กันขนสังเคราะห์เนี่ยจะกลับมาอยู่ทรงเดิม สำหรับพู่กันขนสัตว์นะคะ ยิ่งหัวพู่กันใหญ่ก็จะยิ่งอุ้มน้ำได้เยอะนะคะ พู่กันขนสัตว์เนี่ยจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถควบคุมเส้นได้หลากหลายขนาดมากๆเลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนพู่กันเยอะ สำหรับตัวพู่กันขนสังเคราะห์นะคะ ก็จะแตกต่างกับตัวพู่กันขนสัตว์ตรงที่ว่าตัวพู่กันเนี้ยมันจะอุ้มน้ำได้ไม่เยอะเท่าตัวขนสัตว์นะคะ เขาก็เลยทำออกมาหลากหลายขนาดมีตั้งแต่เล็กจนไปถึงใหญ่มากๆเลย ในส่วนนี้เราก็จะมาทดลองเขียนให้ดูนะคะว่าเวลาเขียนหรือว่าวาดรูปโดยใช้พู่กันขนสัตว์เนี่ยคือมันสามารถทำได้หลากหลายขนาดมากแค่ไหน ต่อไปจะเป็นในเรื่องของเทคนิคพื้นฐานมากๆเลยนะคะของสีน้ำเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ เทคนิคนะคะ อันแรกก็จะเป็นในเรื่องของ wet on dry นะคะ wet on dry นี่หมายความว่าการระบายสีน้ำบนพื้นที่ที่แห้งนะคะ ไม่ว่าตรงพื้นที่นั้นเนี่ยจะถูกระบายสีไปแล้วหรือยังไม่ระบายสีก็ตามนะคะ มันก็คือการระบายสีปกติเนี่ยแหละค่ะ ใช่ ก็จะออกมาเป็นตามภาพที่ทุกคนเห็นเลย หลังจากที่เราใช้ไดร์เป่านะคะ เราเราจะลงสีอีกสีหนึ่งให้ดูแล้วคุณจะเห็นว่า พอสีมันแห้งแล้วเนี่ย เวลาเราลงสีอันต่อไปเนี่ยมันจะไม่ผสมกัน ต่อไปจะเป็นเทคนิค wet on wet นะคะ ก็คือหมายความว่าเราจะต้องลงสีบนพื้นผิวที่มันเปียกอยู่นั่นเอง อันนี้เราจะทำการลงน้ำไว้ให้ดูก่อนนะคะ เพื่อให้พื้นผิวเนี่ยมันเปียก ทีนี้เราก็ใช้สีอื่นเนี่ยในการจุ่มลงไป แล้วเราจะเห็นสีเนี่ยมันจะทำการกระจายตัวนะคะ เทคนิคนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยสำหรับคนที่ระบายสีน้ำนะคะ เพราะว่ามันมันเหมือนกับมันเป็นเอกลักษณ์ของสีน้ำน่ะ เทคนิคนี้แล้วก็ทำให้สีเนี่ยมีการฟุ้งโดยที่เราไม่ต้องเกลี่ยเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองลงให้ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยการลงสีฟ้าก่อน แล้วก็ลงสีน้ำเงินตาม ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าสีมันจะค่อยๆกระจายตัวผสมกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำให้ดูว่าเวลาที่สีที่มันเปียกอะสองสีอะมาเจอกันอะมันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าสีมันจะทำการกลืนเข้าหากัน ดังนั้นถ้าเกิดไม่อยากให้สีมันกลืนเข้าหากันเนี่ยจะต้องเป็น wet on dry เท่านั้นนะคะ ก็คือต้องรอให้อีกสีหนึ่งแห้งก่อนแล้วค่อยระบายสีอีกสีหนึ่งอีกทีทีหลัง ต่อไปจะเป็น dry on dry นะคะ เทคนิคนี้จะนิยมมากในการสร้างพื้นผิวที่ดูขรุขระเหมือนเป็นหินอะไรแบบเนี้ยนะคะ ด้วยความที่สีมันแห้งเห็นไหม เวลาที่เราลงสีเหลืองอะคือมันก็จะไม่ผสมกัน ต่อไปจะเป็นอันสุดท้ายก็คือ dry on wet นะคะ ก็คือการที่เราใช้ พู่กันเนี่ยที่สีอะมันมีความหนืดมากๆ หรือว่า ค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ แล้วก็ระบายไปในพื้นที่ที่มันเปียกอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะนิยม ใช้เวลาที่แบบเราต้องการให้สีตรงนั้นมันเข้มขึ้น ในส่วนนี้เราจะมาทำเหมือนแบบเป็น example ให้ดูว่าเวลาที่คุณใช้พู่กันเสร็จแล้วเนี่ย คุณไม่ควรทำอะไรยังไงบ้าง เพื่อที่จะรักษา ปลายของขนพู่กันให้ได้ดีที่สุด สำหรับอันเนี้ยคนส่วนใหญ่ชอบทำ ซึ่งเราไม่แนะนำนะ ก็คือการที่เวลาวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็หย่อนตัวพู่กันไว้ในแบบภาชนะที่เอาไว้ล้างเลย ซึ่งมันไม่ดีนะคะ มันจะทำให้ ตัวปลายของขนพู่กันเนี่ย มันเกิดการงอ เรายิ่งวางไว้แล้วทิ้งข้ามคืนน่ะ ไม่ไม่เก็บออกมา ไม่ล้างทำความสะอาดเนี่ย ก็คือแบบว่าพู่กันเสียได้ง่ายๆเลยนะคะ แพงแค่ไหนก็เสีย วิธีเก็บรักษาพู่กันที่ถูกต้องหลังจากที่ใช้สีน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเช็ดน้ำออกให้หมดนะคะ จะใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าผ้าในการซับก็ได้นะคะ ซับน้ำออกให้หมดจนกว่าจะรู้สึกว่ามันแห้งแล้วนะคะ หลังจากที่เราเช็ดจนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็วางไว้บนโต๊ะธรรมดาเลยนะคะ หรือถ้าใครมีที่ รองวางพู่กันเนี่ย หรือว่าจะเป็นที่รองตะเกียบอะไรเงี้ย ก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ วางเอาไว้แบบนี้จะช่วยรักษาพู่กันได้ดีกว่าการที่เราจุ่มไว้ใน ในถ้วยล้างอะ หรือจะเป็นแบบเราก็ได้นะ คือแบบเราก็จะเป็นแบบว่า เป็นที่ห้อยอะค่ะ มันจะเป็นที่ห้อยสร้อยนี่แหละ แต่ว่าเราเอามาใช้ในการห้อยพู่กัน เออ มันก็ดีไปอีกแบบนึงอะนะ แล้วน้ำมันก็จะหยดลงข้างล่างอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมันชื้นอยู่แล้วก็พู่กันจะได้แบบอยู่ทรงด้วย ส่วนอีกวิธีนึงในการรักษาพู่กันนะคะ เหมือนที่เราบอกไปก่อนๆหน้าเนี่ยว่าเราจะใช้ฟอกกี้ในการฉีด อืม พรม พรมบนสีอะ เพื่อให้ตัวสีหน้าสีมันนิ่มนะคะ เพราะว่ามันจะโดนน้ำใช่ไหม พอหน้าสีมันนิ่มแล้วเนี่ย มันจะ มันจะช่วยได้ยังไงก็คือหน้าสีมันนิ่มปุ๊บ เราใช้พู่กันในการขูดให้สีมันขึ้น มันจะติดง่ายกว่าการที่เรานำพู่กันเนี่ยไปจุ่มน้ำแล้วก็มาขูดๆๆนะคะ เพราะว่าถ้าทำแบบหลังเนี่ยมันจะทำให้พู่กันเนี่ยหัวมันเสียแน่ๆ หรืออีกแบบนึงคือเราจะใช้พู่กันที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ได้นะคะ อันที่มันขนฟูๆแล้วเก่าแล้วแบบหูหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถนำมาใช้แทนพู่กันตัวหลักที่เราใช้ในการวาดรูประบายสีก็ได้ หมดไปแล้วนะคะสำหรับสีน้ำเทคนิควิธีการความเป็นมาลักษณะจุดเด่นของสีน้ำทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เรารู้แล้วก็ เป็นเทคนิควิธีการง่ายๆที่เรารู้ได้ตัวเองด้วยแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะคะ แต่หลังจากตรงเนี้ยคือเรามีหนังสือเล่มหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ เล่มนี้เลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยคือภาพสีน้ำเทคนิคลงแสงและเงาให้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นหนังสือแปลจากของญี่ปุ่นนะ มาจากของคุณทามาคามิคิมินะคะ เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะคะ ถือว่าแน่นมากๆ ก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหมวิธีการร่างภาพ การใช้อุปกรณ์ที่มันแบบเยอะกว่าที่เราเคยเห็นจากหนังสือเล่มอื่นนะ มีเรื่องของการใช้สีด้วยอะ คือใช้สียังไงให้มันแบบหลากหลายได้มากขึ้น เทคนิคสีน้ำต่างๆอะไรเงี้ย คือเป็นของสำนักพิมพ์ Dexpress นะคะ สำนักพิมพ์เนี่ยก็จะมีหนังสือที่แปลจากของญี่ปุ่นอะเยอะมากๆเลยนะคะ ในนั้นมีอันที่เราเคยซื้อด้วย อันนี้เราจะเอาเป็นแบบเหมือนตัวอย่างอะเป็นแบบเอาเอามาให้ดูให้ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแบบมันมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง คือแบบเป็นน้ำย่อยเนาะ เห็นไหม คือแบบเขาอธิบายละเอียดมาก แล้วก็มีภาพประกอบด้วย แล้วก็เป็นสีทั้งเล่มเลยนะคะ แบบดีมากๆเลย มีเรื่องของการคัดลอกภาพด้วย เห็นไหม เออ คือแบบมันดีจริงๆเว้ย ส่วนอันต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการใช้สีนะคะ เรื่องการใช้สีคือแบบดีนะ อธิบายดีมากๆเลยอะ มีถึงขั้นบอกว่าผสมสีแบบนี้แล้วจะเป็นยังไง สีแบบนี้ควรผสมกันแบบไหนสีถึงจะไม่เน่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เรามีโค้ดลดมาให้นะคะ ขายที่งานหนังสือปีนี้แหละปีหกห้า อย่าลืมไปซื้อนะ